สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พศ 2023 หรือว่าพศ 2023 ค่ะ ใกล้เวลาเข้ามาทุกวันทุกวันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ วันนี้วันที่ 9 10 11 12 13 14 โอ้ยอยู่ประจักกี่มือเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ถือแล้วก็ขอให้ถืออีก คนที่ยังไม่ถูกก็ขอให้ถูกงวดนี้ และถูกงวดต่อไปทุกงวดนะคะ เลขน้องเก้าจอมบัวใหญ่ 109618 นะคะ ทีนี้สาวดำก็ได้เลขมาจากพ่อปู่ 388 ที่ท่านไปลงทำเอาที่ต้นบกใหญ่ อยู่ที่ ศรีสะเกษนะคะ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะและงวดแรกนะคะที่ร่าง พ่อปู่นะคะก็คือปู่ 388 ท่านไปที่วัดถ้ำนาคางวดแรกท่านก็ให้ 913 ค่ะ ก็ปรากฏว่าถูกที่ 19 นะคะ เพราะว่าถ้าให้ 915 ก็จะถูก 3 ตัวโต๊ดเนาะ มันออก 519พ่อปู่ให้ 913 ค่ะก็เลยถูกแค่ 2 ตัวงวดแรกนะ งวดแรกที่ไปลงทำเอา งวดที่ 2 ท่านก็ให้ 702 และ 209 นะคะ ก็ปรากฏว่าได้ที่ 29 นะคะ ค่ะ ก็2งวดที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเข้าทั้ง2งวดนะคะ เข้าทั้ง2งวด เพราะว่าเราต้องกลับเล่นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ กลับเล่นอยู่แล้วก็ไม่มีผิดพลาดนะคะ ก็ได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ ก็วันนี้ท่านก็ส่งมาให้นะคะ เลขแม่ย่าบางบทนะคะ แม่ย่าบางบทนะคะ ขอโทษจะไม่ใช่ แม่ย่าบางบทกับท่านผู้ชมขอโทษโอ้ยเกือบเนาะนี่เนาะ บอแมนเด้อพี่น้อง แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะท่านผู้ชม วันก่อนนะคะ วันที่ก่อนนะคะ วันที่ 16 นะคะ กุมภาพันธ์ พ.ศ. ค่ะ เป็นเลขจาก แม่ย่า เขียว อ่อน แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ มีสาวดำจับให้นะคะ เลขจากแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนนะคะ ซึ่งพ่อปู่ 388 ท่านได้ลงทำแล้วท่านก็ส่งมาให้นะคะ สาวดำก็ได้พูดให้ FC ของสาวดำได้ฟังหมดแล้วเนาะพ่อปู่ 388 ก็กำลังทำหน้าที่ตามที่พ่อปู่ศรีสุโธบอกนะคะ ก็คือต้องไปลงทำเพื่อที่จะหาโชคลาภนะคะ ให้ญาติโยม ที่ได้มีโชคมีลาภแล้วก็จะได้ช่วยสร้างพระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งจะสร้างทั้งหมด5 รูปนะคะ 5 องค์ค่ะ 5 องค์สร้างเสร็จแล้วองค์หนึ่งค่ะ ก็เหลือ 4 องค์นะคะ พ่อปู่ท่านมีกำหนดให้ พ่อปู่ 388 ประจำอยู่ที่นั่นอย่างช้า 6 เดือนอย่างเร็ว 4 เดือนนะคะ ก็ทีนี้ ก็ถึงจะได้กลับมาที่สวนธรรมเพราะว่าไปภาวนา กับคู่บารมีของท่านก็คือพระหลานนะคะอยู่ที่วัดถ้ำนาคาค่ะ ทีนี้เราก็มา อีกแม่ย่าบังบดนะคะ แม่ย่าบังบดค่ะ ท่านส่งมาให้นะคะเดี๋ยวสาวดำต้องจดก่อนนะคะ ย่าบังบดเนาะ ค่ะ10นะคะ16 กุมภาพันธ์ แม่ย่าบังบดนะคะ ไป ตัวเลขนะคะทุกสำนักทุกสถานที่นะคะต่างคนต่างก็หาแนวทางให้กับ FC ของตัวเองนะคะเพื่อที่จะได้ มีโชคมีลาภนะคะจะ ได้มี เงินมีทองได้อุดจุนเจือเกื้อหนุนอีกต่อไปนะคะ
คุณอาจคิดว่ายิ่งเร็วจะได้สนุกเร็ว จะได้มีความสุขเร็ว แต่ยิ่งเร็ว
แม่ย่าบังบด16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2023 2023ย่าบังบด0 3 7 บน ย่าบางบทนะคะให้037หางเดียวค่ะ2ตัว30 37 07ค่ะ เลขล่าง50นะคะสำหรับเลขแม่ย่าบางบทนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะต่อไปก็เป็นเลขของพ่อปู่388ที่ท่านไปลงทำเอาที่ ต้นบกนะคะ ได้มาแล้วค่ะ3ตัวบน เลขพ่อปู่388นะคะที่ท่านไปลงทำเอาที่ต้นบกนะคะ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยดูนะคะเลขพ่อปู่388 3ตัวบนให้107ค่ะ หางเดียวนะคะ สาวดำเขียน ไอ้นี่ผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เลขน้องก้าวจอมนะคะ แล้วก็มาเลขแม่ย่าเขียวอ่อนค่ะ แล้วก็มาเลข แม่ย่าบางบทค่ะ แล้วก็มาเลขอ้าว <laughs> เขียนผิดแล้ว <laughs> โอ้ย <laughs> ยัง สร้างว่าแต่เขียน <laughs> ตัวเลขสลับกันเนี่ยขอเวลาแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง โอ้ย ฉันมาเขียนเลอะเทอะเริ่มเสื่อมให้เนี่ย <laughs> เนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย มาจังน้อยกันค่ะ แป๊บเดียวค่ะพี่น้องแป๊บเดียวจ้ะ16 กุมภาพันธ์นะคะ ปู่388นะคะที่ท่านไปลงทำเอาที่ต้นบกนะคะ16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2023นะคะ ปู่ ปู่ 388เด้อพี่น้อง สามตัวบนกับเป็นไหนมาหางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างเพิ่นให้หางเดียวพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ซื้อเลยนะคะท่านผู้ชม เลขพ่อปู่ 388ที่ท่านไปลงทำเอาวันนี้ที่ใต้ที่ต้นบกใหญ่บนเขาค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้ ขอให้ทุกคนมีโชคขอให้ทุกคนถูกกันทุกคนนะคะสำหรับ FC ที่ช่องเยจิตปฏิคอมโบสาวดำพารวยรำมหาเสน่ห์ channel ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า